นี่ลุงจะซื้อเรื่องใครเอ่ย วี จี หรือจักรพรรดิ
ไม่ได้ซื้อเรื่องผมจะกระทืบมันมันมาถ่ายเงินคนในแก๊งผมไง
โอเค
ก็คือ วี จี นั่นแหละครับ
โอเคเดี๋ยวเรียกคุยหลังหลังนี้เนาะลุง
แต่บ๊อบมึงจะจะคุยกับลุงเป้าเรื่องแบ่งคนมารันกลางวันอะ
อืม
ไม่มันอยู่ที่นี่หรือเปล่ามันก็ปกติอ่ะ
แบ่งดิมึงแบ่งแบ่งแบ่งไม่มันพี่มีพวกกลางวันอะใครอยู่กลางวันอะมึงเช็คเลยใครอยู่กลางวัน
มาดีอ่ะมันจะมีเซตทุกทุกวันนะพี่ก็คือมาดี
มันจะน้อยเกินไปเปล่าว่า
อะไรเงี้ยผมอะไรเงี้ยเซตกลางวันอ่ะบางคนไอชิโร่มันก็บางวันก็มาอะไรเงี้ยถ้ามันว่างอะไรเงี้ย
อ่ามึงมึงจัดการเลยเรื่องกลางวันอ่ะยังไงก็ต้องเอาไว้ได้
ไม่ใช่บางวัน
ไม่ตอนนี้ใครยังอาวุธไม่ครบอ่ะใครยังอาวุธไม่ครบอ่ะ
ครบหมดแล้วครับลุง
ครบหมดแล้วตอนนี้เหลือเหลือ
กำลังตู้แดง
ดันบัตรแดงกันอยู่พี่
ใช่ครับ
อาจจะนานหน่อย
ด้วยบอกความจริงครับไปด้วยมีมีไม่มีเกาะ
อืมเนี่ยถ้ามีตู้แดงมันน่าจะทำเกาะกันเองได้หรอมั้ง
ไม่มีปัญญาทำหรอก
ถ้าเกาะกูมองว่าถูกเว้ยกูไปโพลิกมามันก็ได้แล้ว ทุกชุด
ใครจะขอเกาะลุง
เกาะเกาะขอเยอะเกินกูว่าไม่พอหรอกมันมันเยอะเว้ยเยอะมากอ่ะ
ไม่บางคนมันมีหมดแล้วแต่มันจะมีบางคนที่มันแบบว่ามันมันไม่ทำกันด้วยแล้วมันก็ไม่หาอะไรเงี้ย
ไม่มีบัตรแดงตอนนี้มี
มีใครไม่ค่อยว่างไหมมึงต้องพูดมันตอนนี้ด้วยกูจะได้สลับคนเพราะว่าเดี๋ยวมีตีกับป่าไหนใครไม่ว่างมึงพูดเลย หนึ่งจุดศูนย์น่ะน่าจะแบบไม่ขาดในล่วงหน้าเนาะไม่มีเนาะถ้ามีวันไหนอยู่ดีมึงเด้งนะไอ้สัตว์กูบอกไว้ก่อนคนรอเสียบนะ
ผมผมก็ได้ครับลุง
ใครวะเนี่ย
ผมผมมีวันที่สามครับมีวันที่สามวันเดียว
มึงเหรอ
ปักเกอร์เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
อ๋อโอเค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 มึงก็อยู่ที่นี่ไปรอสับเปลี่ยนเผื่อมึงว่างไม่ไม่ได้เอาปักเกอร์ออกเอาตีเข้า
ได้ครับโอเคมาตีนหนึ่งเหรียญ
จุกเห็นไม่ค่อยว่างนี่จุก
ไอจุกช่วงนี้ยุ่งยุ่งใช่ป่ะเพื่อน
ใช่หรอจุกหรอ
จุกเป็นไร
ครับผมยุ่งๆครับไว้ไปตีไอ้เหี้ยเป๊ปที่เชียงรายครับ
อ๋อโอเคสุดยอดมึงลั่นไปเลย
แต่มัน
แล้วมึงมาเหี้ยอะไรเชียงราย
กระทืบคนเชียงรายลงไม่ฉุนจัดเลยนะ
กูมีพี่ชายกูนะกูมีพี่ชายกูนะอดุลเชียโบอ่ะ
เตะดับเบิลคู่อ่ะไอ้นั่นแหละ
ไอ้เซิร์ชหาคนนี้เอาเข้าเอาเท่าที่ได้อ่ะมึงลองดูดิใน Discord อ่ะไอในไอไอไอเนี้ยในดิสอ่ะเฮ้ยเวทอยู่ไหนวะไอเวทอาวุธมึงครบยังขาดอะไร
ผมมีไม้กอล์ฟครับลุงแล้วก็มีปากหลาม
ไม้กอล์ฟปากหลาม
ใช่ครับ
ไม้กอล์ฟปากหลาม
แล้วก็มีสนับบวกสองครับมีสนับบวกสองด้วยมีแค่นี้ครับ
มึงจะเอาอะไรก่อนมีของอยู่ไม่ได้ใช้
เอามีดก็ได้ครับเอามีดก็ได้ครับ
จะบอกชิโร่ไอชิโร่มึงขึ้นมีดให้มันดิไอเวทอะเลขอะไร
เก้าห้าเจ็ดครับโอ้โห
ทำของรอทำของรอ
หมดละเหลือผงเก็บไว้
กูฟาร์มขนาด
แล้วแบ่งให้คนในแก๊งด้วย
เวสไอ้เหี้ยขนาด
เอารถไปขาย
บีบีซีเอาซุนไม่อยู่หาเท่ากับว่าหายไปสิบสี่คนดูหาเติม
เติมหนักกว่านะ
เย็ดแบ้เติมเยอะจังวะ
เขาพักกันเหรอ
แก๊งเราก็อยู่
เขาเขาตีกัน
แก๊งเราอยู่
ไม่ บี บี ซี บี บี ซี กับฮกซุนเท่าไหร่อ่ะกี่คนอ่ะสองแก๊งนั่นอ่ะที่ที่มาซ้อมกับเราอ่ะ
ไม่ลองไปเข้าไปคุยกับเขาหน่อย หรือมันพลาดกันไม่ได้เลยซื้อทางนี้
ผมไม่ผมนัดใน Discord แบบคุยใน Discord
วันนี้มีเรื่องอะไรปะวันนี้มีเรื่องอะไรปะที่เนี้ย
เดี๋ยวเล่าไปสิ เดี๋ยวเล่า
ไอเดียว
อะไร
เดี๋ยว เล่าดิ
เรื่องพี่พี่เดียว
อ๋อผมผมไปงัดบ้านนะครับลุง แล้วก็มันก็มาแทงผมใช่ไหมแต่ตามกฎอ่ะมันมัน มันต้องแบบมันต้องจกอ่ะ มันต้องจกในตัวผมอ่ะแต่มันชุบผมขึ้นมาแล้วมันก็ให้ผมกิฟของผมก็ไม่รู้ไงผมนึกว่าเป็นกฎผมเลยกิฟให้เขา
อ่า ใครใครปล้นมึง
เออแก๊งแก๊งอะไรนะพี่วีจีอ่ะพี่
สีน้ำตาล
ใช่สีน้ำตาล
โอเคงั้นเดี๋ยวไปไปดีซีเลย ยังไม่ต้องซ้อมก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้เซิร์ก
อ้าวนัดนัดแล้ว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 
นัดก็ซ้อมนัดก็ซ้อม
มันก็เบรกไว้ก่อนอันนี้
นัดก็ซ้อม
แต่แต่แต่
ไม่เมื่อกี้ผมมากระทืบมันมาแล้วมันมันมันอ้างว่ามันเป็นกฎของจักรพรรดิผมก็เลยบอกว่าจักรพรรดิที่อะไรกูรู้จักแต่จตุรงค์แล้วก็กระทืบมันเลยเมื่อกี้
งั้นก็เดี๋ยวรอไอ้เหี้ยจักรพรรดินี้ก่อนเลยแล้วกันไอ้สัตว์เดี๋ยวซ้อมก่อนแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอแม่งก่อนเลยแล้วกันไอ้สัตว์จักรพรรดิใช่ปะไอ้เหี้ย
ได้มันเป็นกฎของจักรพรรดิมันมันตั้งกันเอง
ไม่ถ้าถ้าเขาแพ้
เราไม่ให้ก็ได้เราเราไม่
ไม่เดี๋ยวกูไปถามดีซีก่อน
เขาเสียบ้านให้เราปะ
ไปเปิดรถดิเปิดรถดิเปิดรถดิรถใครเนี่ย
ลุงครับ
เออไม่แล้วเขาจะเสียบ้าน
ขึ้นมา
มีดอะไร
ขึ้นมา
ขึ้นมีดอะไรเหรอครับลุง
เออก็นั่นไงก็เราเหมือนเรา
เฮียรถ
มันมีสองมีดครับลุง
ขึ้น ลองลองไอ้นี่ก่อนก็ได้ไอ้เนี่ย
ไอ้คลิปไนท์ใช่ไหม
เหลือมันก็ไปตีปืนของมึงอ่ะ
เดี๋ยวดันตู้แดงออกได้ครับ
ทีซี
โอ้โหใจเย็นครับลุง
ไอ้แก๊งจักรพงศ์มันมันมาไถพวกผมอะแล้วมันบอกว่ามันกดจักรพรรดิอะผมซื้อเรื่องกระทืบแม่งได้ปะ
จักรพงศ์
จักรพรรดิจักรพรรดิ
อย่าไปเข้าใกล้มากเว้ย
ไม่แก๊งจักรพงศ์อะมันคือคือแก๊งอะไรวะ
เดี๋ยวโดน
ไอ้แก๊งสีน้ำตาลนะครับ ที เอ ครับ
สีน้ำตาล ที เอ
ที่มันเป็นจักรพรรดิอยู่อะ
ใช่ครับใช่ครับ วี จี ครับใช่ใช่ วี จี
อ่า
มาเป็นยังไงเอ่ย
อ่าเรื่องราวมันคืออย่างนี้คือจริงๆอ่ะกดงัดบ้านมันต้องมีตำรวจใช่ไหมถูกต้องปะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วที่มันมันฆ่าคนของผมที่นั่นปุ๊บแล้วมันก็ชุบคนของผมแล้วก็ไถของคนของผมอ่ะ
อ่าฮะเออนี่ลุงจะซื้อเรื่องใครเอ่ย วี จี หรือจักรพรรดิ
ไม่ได้ซื้อเรื่องผมจะกระทืบมันมันมาถ่ายเงินคนในแก๊งผมไง
โอเค
ก็คือ วี จี นั่นแหละครับ
โอเคเดี๋ยวเรียกคุยหลังหลังนี้เนาะลุง
เดี๋ยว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 ผมถามว่าเรื่องนี้ซื้อได้ไหมแค่มาถามเฉย
มันก็ซื้อเรื่องขัดผลประโยชน์ได้นั่นแหละ
โอเคได้มันบอกว่ามันเป็นกฎของที่พวกมันสร้างกันขึ้นมาเองอ่ะ
ใช่กฎนี้จักรพรรดิตั้งครับ
อ่าแต่ไม่เกี่ยวกับทีซีถูกต้องไหม
อ่าใช่ครับ
โอเคหวาน
ไม่ได้คุมงานบ้าน
ไป
ไอ้จักรพรรดิอะครับลุงที่มันเล่าอะมันมันบอกว่าตั้งแต่สมัยโซนคิงครับมันตั้งมา
ปัญญาอ่อน
ครับพี่เจอก็เลยแทงบอกไปว่ารู้จักแต่จักร
พวกเคียนี้แม่งกลัวบาดกลัวยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จริงครับลุงพวกเราได้ออกสู่แกน
จัดมันให้เฮียจักรพงศ์ไอ้สัตว์
ถูกครับลุงถูกครับลุง
คนในแก๊งกูมีไฟจัด
ถูกครับลุงถูกครับ
เฮ้ยมันบอกว่าซื้อ